ที่สอง ส้นของอันสายอันนี้มามัดใส่กับเบ็ดแล้วก็เรียบร้อยแล้ว เจ้าเตี้ยนั่งไว้ เจ้าเตี้ยทุกคนประคอ ประมาณดื้อแท้ดื้อวะ สบายดีทุกคนสบายดี FC ทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหล้าน้อยสาวลาวนี่ทุกคนมื้อนี้เราจะพาทุกคนไปยามมองเนื่องจากว่าเมื่อคืนนี้หันกับฝนตกนะทุกคน น้ำหันขึ้นน้อยนึงนะทุกคนบ่ได้ขึ้นหลายได้แต่ว่าพอเพิ่นก็ได้ไปใส่มองบ่อนที่แบบน้ำขึ้นอันตะฝั่งหั้นนะทุกคน อยู่แถวหนองป่าธรรมชาติพู้นแหละ เพิ่นใส่ไว้ด่างหนึ่งอะทุกคน แล้วตอนสวยเพิ่นหันสั่งบอกเราหันไปยาม มื้อนี้ก็ว่าสิไปยามกับแม่สองคน หลังจากที่ยามมองแล้วเราอาจจะซิดเบ็ดพร้อมก็เลยว่านี่ มาหาคันเบ็ดอยู่ข้างเรือนนะทุกคน สิเฮ็ดเบ็ดลงไปสองอันซิดกับแม่สองคน ตัดเอาไม้อัน ไผ่นี่แหละ ไม้ไผ่อยู่นำเรือนนี่แหละ สิไปซิดเบ็ดนะทุกคน ใส่มองแล้ว ซิดเบ็ดต่อ เหลาไม้คันเบ็ดก่อน นี่ น้อยๆเป็นตาแพงขนาดเอ้า ขังไว้ยังออกมาได้เจ้าเตี้ยนะ คิดว่าแม่นไผมาเจ้าเตี้ย เจ้าเตี้ยออกมาได้เสย ว้าวเผื่อไว้เพราะว่า เฮ็ดยาวๆเลย นี่ไปไกลๆค่อยได้ง่ายๆ จับง่ายเลยนี่ ไม้แบบนี้ตะเพงขนาดน้อยๆยาวๆนะ พวกไม้หยัง เมื่อวานนี่หันเพิ่นนั่นไปติดหมาฟากทางนั่นทุกคน เอิ้นนั่นมาเกือบบ่ได้ยากแท้ยากว่ะ บอกว่าบ่ทันได้พร้อมที่จะมีลูกเขย บ่อยากให้เจ้าเตี้ยมีลูกปานใดทุกคนคันมีแล้วเพิ่นสิบ่งาม จึ๊บ มา ได้แล้วอันหนึ่ง สิเอาตัวที่สอง นี่ตัวที่สองเดี๋ยวตัวนี้ ตั้งใจพอ ไม่อย่างนะเบ็ดน้อย เบ็ดน้อยล่ะ ไปเห็นแคนดี้อยู่ไส
มันรีบง่ายออกมาเข้า ไปแล้วไปเอาหน้ามันเพิ่นบ่ทันได้บูดได้คนยังบ่เข้า
ฮะ
มาเพื่อน
เพิ่นสิไปยามมองแล้วนี่
แต่มอง
อีพอใส่มองไว้
เป็นไรบ่
ดังหนึ่ง นี่ทุกคนตัวที่สองเฮา เมื่อกี้นี้ลมกับพ่อข้างสวน เพิ่นไปซื้อหัวอาหารเป็ดน้อยมา อู้ แน่นขนาดเลยตัวนี้ สิบาดมือละเนาะ เบ็ดอัน ที่จริงเบ็ดอยู่หนองปลาหั้นก็มีเดะ เบ็ดอยู่ในสวนหั้นนะ แต่ว่ามันเป็นเบ็ดอันซิดสำหรับปลานิลเนาะทุกคน มันจะใหญ่ก่อน แต่ว่าตัวนี้เราจะไปซิดปลาขะแยง บ่อนที่เพิ่นไปซิดหั้นนะ ลองไปซิดเบิ่ง ซิดเบ็ดอันปลาธรรมชาตินี่ต้องได้ใช้เบ็ดน้อยๆ เพราะว่าซิดเอาปลาน้อยเดะ เราจะใช้เหยื่อขี้กระเดือน ยามฝนนี่หลายอยู่ขี้กระเดือน ขุดเอาอยู่ดิน อู้ แข็งขนาดเลย นี่ ตัวนี้จะสั้นก่อน ตัวนี้ยาว บ่เป็นหยัง ได้แล้วทุกคน สองอันไปเริ่มเฮ็ดเบ็ดกันเลย แล้วกันลงไปยามมองไปทุกคน มาทุกคน มาเริ่มใส่เบ็ดกันเลย ในระหว่างที่เราไปเฮ็ดอันไม้มาทุกคน อ้ายเพิ่นเฮ็ดไว้ให้ อ้ายเพิ่นเฮ็ดเบ็ดไว้ให้เรียบร้อยแล้วทุกคน มีแต่ว่าเราเอาส้นของอันสายอันนี้มามัดใส่กับเบ็ดแล้วก็เรียบร้อยแล้ว เจ้าเตี้ยนั่งไว้ เจ้าเตี้ยเต็งไว้ให้หยัง มา สิเริ่มมามัดซะเลย สิได้บ่น้อ สิได้คือเพิ่นบ่น้อ สิเบ็ดนี่ ต้องขอดส้นอันนี้ไว้ก่อนแม่นบ่ ส่วนหลายก็มีแต่อั่นพ่อกับอ้ายเฮ็ดให้นะทุกคน มือเราหั้นน่ะบ่แข็ง เอาเข้า ยัดกับเบ็ดแบบบ่ได้ปานใด แต่ว่ามัดใส่กับไม้นี่ก็พอโอเคอยู่ เจ้าเตี้ยจะไปด้วยใช่ไหม ได้บ่ได้ก็ต้องมาลุ้นกัน เบ็ดสิบ่หลุดว่ะ นี่แล้วแล้วอันหนึ่ง ถอดขาซะละ บัดตอนไปเราก็สิใส่เกิบโบกโส่งเราเพราะว่าย้านปีง นุ่งโส่งขาสั้นมาเตรียมไว้นี่บ่แม่นหยังเด้อทุกคน เพราะว่าสิเอาไว้ใส่โส่งนี้ มาเริ่มตัวที่สองกันเลย บ่รู้ว่าสิแน่นบ่ มันน่าจะโอเคอยู่เพราะว่าบ่แน่นก็น่าจะได้อยู่เพราะว่าเราไปซิดเอาปลาน้อยเดะ มีเทื่อหนึ่งเคยมัดเบ็ดแล้วไปซิดเอาปลาดุกอยู่ในหนองปลา หลุดเบิดเลย หลุดไปเป็นสายเลยทุกคนเอ้ย เกือบเอาฮอดคนตกหนองนำ ตกหนองก็บ่รู้สิว่าแหล้วลอยน้ำบ่เป็นเดะ ไปแม่เตรียมแนวใส่เลย บ่รู้ว่าสิได้บ่แต่ว่าเตรียมไว้ก่อน เราต้องแบบมีความหวังไว้ก่อนเด้ไปหากิน เราต้องหวังบ่หวังบ่ได้เด้ ไปเบิ่งปลามองพอสิถูกบ่น้อ ใส่มองด่างเดียวทุกคนเอ้ย น้ำบ่ขึ้นหลาย น้ำขึ้นพอให้ใส่แต่ด่างเดียว ไปได้ละ ใส่เกิบก่อนบัดนี้ ใส่เกิบโส่งก่อน อู้ขาดแล้ว
ตัวหนึ่งเขาตามได้เป็นสามเทือสี่เทือ
บ่ว่า
แม่น
เฮ้ยอยากได้ตัวใหญ่ๆบ่เริ่มเทิม
แต่แนวนี่แหละน้อยเท่าไรมันกินดี ใหญ่มันบ่กิน
แม่เป็นฮีโร่ เราบ่กล้าจับเนาะทุกคนเลย บ่ได้ถึงขั้นย้านเลยแต่ว่ามันแบบหนักกระเดี่ยมหั้นนะ เคยจับแล้วเคยใส่เบ็ดเท่านั้นล่ะ มันแบบคันแบบบ่เหน่งหั้นได้อยู่ แต่แบบเพิ่นเหน่งอี๋ไปจั่งใดบุล่ะ เนี่ยเบ็ดเรา หรือว่าสิเอาต้นตาว หน้าวายเบิด กัดกับอันเท้าหมอก ป้าตัวนี้ นี่ตัวหนึ่ง นี่ดูไหมเพิ่นเฮ็ดอยู่นะ ย่านสัตว์ที่แบบเป็นตัวแบบนี้แหละ ปีง ขี้กระเดือน งู สามอย่าง เรื่องนั้นก็บ่ได้ค่อยย่านหยังเลย ย่านสัตว์ที่มันเป็นแบบตัวแนวนี้ สมาชิกเตรียมตัวไป นี่ทุกคน น้ำเริ่มขึ้นแล้ว มาตึกสะดุ้งมื้อนั้นหั่น น้ำแถวนี้ก็ยังบ่มีเลยทุกคน น้ำเริ่มรอเผือกแล้ว น้ำเริ่มขึ้นแล้ว โอ้ คักสุด พากันหลิ้นน้ำ เจ้าเตี้ยก็พอแล้ว คุณเจ้าเตี้ยโดดทุกคน อย่าเหยียบมองเด้อเจ้าเด้อ โอ้ น้ำขึ้นแล้วนี่สิซิดเบ็ดได้อยู่บ่ เบิ่งพากันหลิ้นน้ำ นี่ทุกคน น่าจะเป็นมองที่พอใส่ นี่แม่นละ อย่าเหยียบมองเด้อ โอ้ย เตี้ย อ้า เสียง พี่โลหมาเจ็ดแปดโต ลุยว่าซั่น พุ้นต้นติ้วนะ ต้นติ้วฮู้ได้ว่าอยู่นี่มีมอง พุ้นเพิ่นไปนั่งอยู่พุ้นทุกคน
เบิ่ง
ฟันไว้นี่ก่อน
มันสิส่งกัน
ทุกคน มาเริ่มยามมองกัน ตัวหมานะ แล่นไล่มองเอาได้เอาอะ แค่ว่าเบิ่งใกล้ๆ เจ้าเตี้ยหันกดเปล่า ยังโม้ไปกินเรียบร้อยกับต้นติ้วได้คนละโตทุกคนเลย นี่ ตัวหมายามไปก่อนแล้ว เขาได้ปลากาน้อยตัวหนึ่ง ก็เอาไปปล่อยป่า ปล่อยหนองป่า ปลาซิว มาเบิ่งว่ามองด่างเดียวนี่สิได้บ่ ได้พอกินบ่ เฮาใส่มองแล้วค่อยจะไปอันใส่เบ็ดนะทุกคน อ้าว บ่คิดว่าน้ำสิขึ้นหลายขนาดนี้ สิซิดเบ็ดอยู่ไสนะ มีฮ่มบ่ ปลาขาวทุกคน ป้า ฟังเสียง
มองมันเด้อ เนี่ยเขาเอิ้นว่าโตนหมาบ่โตนคนนะ
นี่เมือแล้วเด้อ เมือ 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 อันเด็กน้อยนี่บ่จังไดก็มาดีๆตัว เจ้าอย่าดื้อหลายนั่นเลยไปให้เด้อ
แพะ
ทุกคนประคอ กุมารดื้อแท้ดื้อวะ นี่ ได้ปลาคอ
ที่
ผู้คนหลายมีแต่ปากกานี่นะ ปวดยากขนาดเลย
น้ำโบไหลน้ำยืง
น้ำแบบนี้ก็แปลว่าน้ำเงินปะ
น้ำเงิมยู่
อันตรายได้น้ำเงิน ขึ้น เห็นข่าวว่าน้ำเงินขึ้น น้ำของลงน้ำเงินขึ้นแบบนี้ มานี่แล้วสิมาฮอนเขาแล้ว นี่ เจ้าเตี้ยมาเอาอยู่บอนวักนี่แหละกับต้นติ้วนะ ให้ทุกคน
ปลาน้อยปลาซิว
ไม่เห็นฮอตคุณบ่ ปีนไปบนต้นเตี้ยเจ้าเตี้ยดู
ผู้ช่วยมองขาดเบิดละ
เตี้ยเอ้ยบัวไรน้องนะมันโมสิคาด โอ้ยแดดแหงเลยตอนนี้ อู้อันตรายขนาดเลยสิเจ้านี่ เตี้ยบ่เฮ็ดทำโมนะ เตี้ยหันเพิ่นหันบ่ได้มักน้ำบันไดเบิ่งต้นติ้ว <laughs> ต้นติ้วลอยน้ำละ เตี้ยหันเวลา มันเป็นคนขี้ระแวงนะอุ้ย มันสิลงน้ำมัน อุ้ยคนลงเจ้าเตี้ยลง เจ้าเตี้ยลอยน้ำไม่เห็นบ่ ก็สิมันฮ้อนแฮงอดบ่ไหวเลย ปกติคนเป็นคนขี้ย่านน้ำก็ ได้ลงอีกละ ก็สิมันเย็นใช่ปะ ต้นติ้วนี่บ่ย่านและต้นติ้วพอ เป็นลูกต้นตาลดิ ระวังตกเด้ออุ้ยมองมอง เตี้ยมองนะลูก เที่ยวหากินแม่ได้ขนาด ไปแล้ว
บักใหญ่หันเมื่อแล้วบักใหญ่หัน
เบิ้ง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 สิได้ตีก่อน เบิ้งเบิ้งสิได้ตีคนก่อน มองขาดไปแล้วนี่เบิ้ง ไม่ใช่สิฟาดขาดเบิ้ง นั่งอยู่ นั่งอยู่ค่ะ เอ๊ะแถวนี้บ่ได้มีแต่บอล
หลุดแล้ววะ
หมดแล้วมีแต่ด่างเดียว
โอ้บ่
มองด่างเดียวทุกคน
น้ำก็บ่ทันหลายเด้
ตักสิไปอันสิบเบ็ดได้บัดนี้นะ เอาบอลนั้นบอลมันคุม มันนี่แม่กล้องมันสิถ่ายตัวหมาขี้ดื้อนี่นะ ดื้อคักดื้อแน่ทุกคนเอ้ย บ่น่าเอามานำเลย บ่เอามาก็บ่ได้เห็นคนออกเฮือนแน่มาโลดนะ มองนี่มุนเบิดขาดเบิดเลย มาน้ำกันมีแต่ต้นเต่าเมือ ต้นเต่าเมือผู้เดียว นี่คนตอนนี้เพิ่นกำลังสิพากันไปหาต้นตาล นี่ต้นตาล มันข้ามอีหยังลอยน้ำข้ามไป ไปไปไปลีนน้ำกันอยู่พุ่นเด้ ตัวน้อยนั่นก็ลอย กู้เลยก็ได้ ไปไปไปหากันพุ่นไปคนมันได้มาเหยียบมองนี่ ทุกคนเบิ่งเจ้าเตี้ย แล่นลิ้นเมื่อยแซว กวนน้ำเฮ็ดให้ซิดเบ็ดบ่ได้ เมื่อเฮือนยังสิได้อาบน้ำให้เพิ่นอีก น้ำออกต่อฟังแล้ว อึ๊บ พุ่นนะทุกคนน้ำออกมากันแล้วตอนทำอีจิมาซิดเบ็ดนี่บ่ทันได้ฮู้ว่าน้ำออกหลายขนาดนี้เลย น้ำออกฟังนี่ซิดบ่ได้แม่นบ่แม่นป่านะ
ปลามันเลาะดิ
แม่ว่าป่าออกนอกแล้วบ่ได้ซิดแบบนี้ ไปซิดอยู่หนองป่าเฮาบ่ มือเจ้าเตี้ยนะยังบ่ออกปานนี้ระวังปีงจับเด้อ ข้อยก็ย่างบ่ได้ออกให้เจ้าได้ มาลุ้นเบิ่งทุกคนว่าสิได้จักโตบ่ มันแซวย้อนตัวหมาเนี่ย เจ้าเตี้ยนั่นแล่นลิ้นเอาแท้ว่ากับต้นติ้ว มันก็เลยว่าแซว เตรียมสิแล่นนี่แหละ ปลาตอดกันนั่นทุกคน
เหียกินเนื้อสิเบิดอะ
กับบ้านแล้วทุกคน น้ำขึ้นฝั่งก็เลยว่าสิดบ่ได้เอาไว้ตอนน้ำลงแล้วค่อยมาสิด มองกับกู้เรียบร้อยแล้วนี่ เพราะว่าตัวหมาหั่น เพิ่นพากันมาแล่นลิ้นเหยียบเอาแท้ว่า โดยเฉพาะแม่นเจ้าเตี้ยนี่ ที่ลึกกว่าหมู่เลย เหยียบจนว่าอันนั้น จนมองสิขาดมุ่นเบิด ไปหมายน้ำกันทุกคน อยากฮู้ว่าน้ำสิขึ้นหรือสิลง หมายน้ำอยู่แถวคันคู แม่ใส่ลอบหวา โอ้ ใส่ลอบนะทุกคน ไปเบิ่งก่อนแหละ เจ้าเตี้ยนี่นะ ไปนำทุกสถานการณ์เลย มีลอบบ่ ตัวนี้บ่แม่นติ บ่ทันได้เอามาใส่หวา อุ้ย บ่แม่นทางนอกหั่นบ่ น้ำขึ้นหลายแล้วเด้ เสือกคออยู่ โอ้ บ่มี เตี้ยไปได้แนวใด ป๊า โดดข้ามเผือกเลย มาแม่ลูก ไป กลับ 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 ทุกคน ถ้าเบิ่งเจ้าเตี้ยสิโดดข้ามเผือก เมือเด้อ เมือหนีปลาเด้อ มาแม่ บ่ยอมมาอีก น้ำก่อน ว่าสิหมายน้ำเมื่อกี้นี่ หมายปลาไว้ว่าน้ำขึ้นหรือน้ำลง เบิ่งนี่น่าจะลงติ เบิ่งนี่นะ ชอบอันนี้หมายไว้ จื่อไว้เด้อบัดนี้ อยากฮู้ว่าน้ำขึ้นหรือน้ำลง อยู่ที่หมาย มื้อแลงมาจอบเบิ่ง กลับบ้านเลยครับ เบิดสภาพ เจ้าเตี้ยนะ ใกล้ๆ บ้านเองทุกคน ย่างประมาณ 3-4 นาทีก็ฮอดละ อยู่ลุ่มเฮือน
นี่ และตอนนี้เฮาก็ขึ้นมาล้างตนล้างโตเรียบร้อยนะทุกคน สำหรับปลามองก็คือได้ประมาณ 10 ปลายโต เพราะว่าบ่ได้หลายปานใด เฮาใส่ด่างเดียวเนาะทุกคน เพราะว่าน้ำหาก็เริ่มขึ้นหน่อยนึง สำหรับปลาเบ็ดก็คือบ่ได้จักโตเลยนะทุกคน เพราะว่าเฮาใช้เวลาในการซิดหั้นนะ ประมาณ 10 ปลายนาทีหั้นแหละ เพราะว่ามีเวียกไปต่อ คันสมมุติว่าบ่มีเวียกก็สินั่งซิดจนฮอดตอนแลงพู้นแหละ ตอนแลงเฮามีเวียกไปต่อก็คือไปตลาดนะทุกคน เพราะว่ามื้ออื่นก็เป็นมื้อห่อข้าวสลาก หรือว่าห่อข้าวใหญ่ทุกคน ก็เลยว่าต้องได้ไปตลาดกับแม่มื้อแลง เตรียมซื้อแนวกินมาเฮ็ดพาข้าว แล้วก็ห่อข้าวนะทุกคน เป็นแนวใดเฮาก็สิถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนเบิ่งเด้อทุกคน ไปตลาดมื้อแลง สำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอจบลงเพียงเท่านี้แล้วทุกคน อย่าลืมฝากทุกคนกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาแหน่เด้อนะทุกคน แล้วพบกันในคลิปหน้าเด้อทุกคน บ๊ายบาย